สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆ มานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ สมเด็จพระญาณสังวรกล่าวไว้ว่า พระพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่างหนึ่งที่เป็นคุณอย่างยิ่งแก่ผู้ปฏิบัติ คือทรงสอนให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ให้อาลัยอดีต ไม่เพ้อฝันถึงอนาคต